สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน้าสดเนี่ย ตื่นมา มาแกะขี้ปลาทูกันเนาะ Tukta ได้ตัดไว้แล้วเนาะ ปลาทูเรามาทำ เราจะมาแช่ปลาทูไว้ก่อนเนาะ เอาขี้มันออกก่อน แข็ง ขี้ปลาทูออกก่อน เราจะมาทำปลาทูนึ่งกันเนาะ เลอะ เสียง <laughs> สั่นผ้าไว้นะดู นี่ขี้ปลาทู เราสามารถเอาขี้ปลาทูไปทำแกงไตปลาได้นะ แต่ต้องหมักทิ้งไว้นะ หมักใส่เกลือทิ้งไว้สัก 3 เดือนเนาะ อันนี้เราได้แกะออกหมดแล้วเนาะ ก็ต้องมาล้างน้ำดีๆ เนาะ ล้างเอาเลือดมันออกนะ ล้างจนให้น้ำแดงมันหายอ่ะ เท เราจะล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างให้มันเป็นน้ำใส ในนี้ก็มีนะ ปลาทูนะ จะล้างให้มันใส ล้างจนสะอาดอ่ะแหละนะ ล้างจนน้ำใสนะ นี่แหละน้ำใสแล้วนะทุกคนใส ล้างให้มันน้ำใส ไปเราก็จะมาผสมน้ำกันเนาะ นี่เราจะมาปรุงน้ำผสมนะ เกลือนะคะ ใส่ไปให้มันเค็มนะ ใส่ไปนะ ผงนัวนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะ รสดีนะจ๊ะ ก็จะคน ก็จะกะเอาน้ำนะ เพราะว่ามันมีอยู่ในนี้อีกถาดหนึ่งเนาะ จะล้างหมักเนาะ น้ำหมักก็จะสีอย่างนี้ ก็จะสูตรใครสูตรมันเนาะ แต่สูตรตุ๊กทำแบบนี้ แต่ถ้าเราจะชิมชิมได้นะ แตะใส่นิ้ว ว่าเค็มสำหรับเรายัง แต่ตุ๊กชอบชิมก่อน แต่ใครไม่รู้ใครอะนะ ชอบแบบไหนเนาะ เติมเอา พอมันละลายแล้วใช่ไหม เราก็เอาปลาที่เราเนี่ยแช่ไปเลย ประมาณสัก 3 ชั่วโมงเนาะ 3-4 ชั่วโมง หรือว่าแช่ให้มันตัวมันแข็งอะ เอาง่ายๆเนาะ เนี่ยพอน้ำเยอะก็จริง แต่ว่าตุ๊กมีอยู่ในนี้อีก ตุ๊กจะเอามาแช่ เพราะว่าอันนี้ทำให้ดูเนาะ นี่แหละสูตรการหมักไอ้นี้ <laughs> ปลาทูของตุ๊กเนาะ มันก็จะมีกินแล้วมันก็จะมีรสชาตินิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ ขอบคุณนะคะ